เห็นรถไฟฟ้าคันเล็กๆแบบนี้แต่ศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน สี่จุดเจ็ด วินาทีนะไม่ธรรมดานะขอบอกเอาละครับใครที่กำลังหารถไฟฟ้ามือสองรุ่นนี้ไปใช้งานอยู่ตอนนี้เป็นโอกาสอันดีงามแล้วนะครับจากที่ตอนเป็นรถป้ายแดงมีราคาอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทด้วยความที่เป็นแบรนด์ Volvo เนอะรถแรงอย่างเดียวไม่พอครับราคาเขาก็ต้องแพงตามคุณภาพด้วยแต่พอมาเป็นรถมือสองสภาพนางฟ้าแบบคันนี้เนี่ยราคาลงมาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทแล้วครับเรียกได้ว่าเจ้าของเดิมเขารับภาระค่าเสื่อมราคามาให้ตั้งหนึ่งล้านหกแสนบาทกันเลยเนี่ยบางทีก็เห็นใจคนที่เขาซื้อรถป้ายแดงมาใช้งานเหมือนกันนะฮะส่วนสภาพตัวรถก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าสภาพนางฟ้าครับสภาพโดยรวมของตัวรถทั้งคันเนี่ยเหมือนกับเพิ่งออกมาจากโรงงานประกอบรถเมื่อวานก็ว่าได้นะครับอีกทั้งยังมีฟังก์ชันการใช้งานตัวรถที่ครอบคลุมทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยมากกว่าใครบอกเลยว่ากับรถไฟฟ้าออปชั่นล้นๆสภาพป้ายแดงในราคามือสองแบบนี้จะมองมุมไหนยังไงก็คุ้มครับถ้าหากสนใจรีบติดต่อมาหา Big Auto ด่วนเลยเพราะรถเนี่ยมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยครับ